ทำไมคุณถึงควรใช้ Dot Product อย่างแรกเรามาทำความรู้จักกับ Dot Product กันก่อน Dot Product คือการนำเวกเตอร์ 2 เวกเตอร์มาคูณกันในแต่ละแถว จากนั้นเอาทุกแถวมาบวกกันทำให้ได้ผลลัพธ์เป็นสเกลาถามว่ามันมีประโยชน์อย่างไรล่ะ มันจะมีประโยชน์อย่างมากในงาน Machine Learning โดยผมจะใช้ Library NumPy มาเป็นตัวเก็บตัวแปรพวกนี้ จะเห็นได้ว่าผมเก็บตัวแปรเวกเตอร์ 5 แถวเท่าๆกันทั้ง 2 เวกเตอร์เลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าแถวไม่เท่ากัน เราจะไม่สามารถใช้ dot product ได้ โดยผมจะสร้างฟังก์ชัน dot product มาดังนี้ ซึ่งหลักการที่ผมจะใช้ก็คือใช้ for loop loop ในแต่ละแถวของ array ที่ผมเก็บไว้ ซึ่งมันจะมีวิธีที่ดีกว่านี้ ถ้าอยากรู้ติดตามต่อไปนะครับ จากนั้นเดี๋ยวผมจะลองเรียกใช้ฟังก์ชันให้ทุกคนดูนะครับทำให้ได้ผลลัพธ์ดังนี้ เพราะว่าผมนำแต่ละแถวมาคูณกัน แล้วก็เอามารวมกันมาบวกกันนะครับ ซึ่งผมจะคำนวณเวลาให้ดูว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่ ซึ่งเวลาที่ได้ได้ 0.0331 millisec นะครับ ทีนี้เรามาลองอีกวิธีที่ดีกว่านี้ดีกว่า โดยผมจะใช้ฟังก์ชันจาก library numpy นะครับ โดยผมจะใช้ np dot นะครับผมเพื่อหาค่านะครับ ซึ่งสังเกตได้ว่าเราจะมีค่าเท่ากัน โดยผมจะ random ตัวแปรนะครับมาล้านกว่าตัวนะครับ ซึ่งเป็นตัวแปรที่ใหญ่มากๆนะครับ แล้วเราลองมาดูการคำนวณว่าอะไรจะคำนวณเร็วกว่ากันนะครับ ก็สังเกตได้นะครับ เวลาตรงนี้กับตรงนี้มันต่างกันเยอะมากๆเลยนะครับผมทำให้เรารู้แล้วว่าเวลาเราใช้ dot product เนี่ยเราควรจะใช้แบบไหนนะครับในการคำนวณ และนี่เป็นเหตุผลว่า